สวัสดีครับท่านผู้ชม พ่อใหญ่จิ๋วดานี่เปโดรซ่า ออกมาย้ำฟาบิโอ กวาตาราโรว่า เลือกแล้วต้องลุยให้สุด ไม่มีสิทธิ์บ่น เนื่องจากช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ การต่อสัญญาของฟาบิโอ กวาตาราโรกับยามาฮ่า ท่ามกลางรายงานว่าข้อเสนอที่ยามาฮ่าให้ แพงระยับจนไม่สามารถปฏิเสธได้ นั่นก็คือ สิบสอง ล้านยูโรครับ ซึ่งล่าสุดพ่อใหญ่จิ๋วดานี่เปโดรซ่า ยอดนักบิดร่างจิ๋วชาวสเปน ได้พูดเอาไว้กับดาร์ตว่า นี่คือตัวเลือกที่เจ้าแฟบเลือกแล้ว และตอนนี้เหลือแค่ลุยอย่างเดียวเท่านั้น ดานี่เปโดรซ่ายืนยันว่า กวาตาราโรรู้ดีว่าทางที่ปูอยู่ในตอนนี้หนักหนาแค่ไหน และจะไม่มีสิทธิ์บ่นหรือคร่ำครวญว่ารถไม่ดี เพราะเขารู้อยู่ก่อนเซ็นสัญญาแล้ว อีกทั้งเชื่อว่านี่คือแกนหลักสำคัญของยามาฮ่า อยากจะใช้พัฒนาร่วมกันยาวๆ กับอเล็กลิน มาฟังคำกล่าวของดานี่เปโดรซ่าบ้างครับ เปโดรซ่ากล่าวว่า ข่าวส่วนใหญ่บอกว่ากวาตาราโรกำลังยากลำบาก และเขาเหมือนไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองที่อยู่กับยามาฮ่า ผมคิดว่าเขาจะสลัดความยากลำบากนี้ได้ทันที การอยู่กับยามาฮ่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ฟาบิโอ กวาตาราโรต้องพัฒนาและนำพารถแข่งคันนี้กลับมาสู่แถวหน้าให้ได้ เพื่อต่อสู้กับรถแข่งค่ายอื่นๆ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไร้อุปสรรค ไม่มีทิศทางที่ถูกต้องปูรอให้เดิน มันต้องมีอุปสรรคมากมาย แต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ คือผมก็ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงหรอกครับ ไม่รู้ว่าข้อเสนอคืออะไร แต่ข้อเสนออื่นๆ ที่มีข่าวออกมาจากทางอาพิเลีย หรือแม้แต่ดูคาติก็ไม่ได้ใกล้เคียงกัน ตอนนี้กวาตาราโรได้เลือกไปแล้ว ที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการเดินหน้าต่อ มันจะไม่ใช่จุดที่จะมาขุดคำพูดเดิมว่ายากที่จะชนะ เขารู้อยู่แล้วว่าหากเลือกทางเดินนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ทางฝั่งยามาฮ่ามันเป็นการตัดสินใจในภาพรวมด้วยครับ พวกเขาดึงอเล็กลินเข้ามา รู้ดีว่านักแข่งคนนี้มีศักยภาพอย่างไร สิ่งที่ยามาฮ่าจะสนับสนุน พวกเขาเชื่อมั่นว่า นักบิดคนนี้จะสามารถนำศักยภาพออกมาให้ได้เห็นได้ขนาดไหน นักแข่งคือคนที่ทำงาน คือคนที่ขี่รถพวกนี้ เขารู้ดีว่ามันเป็นอย่างไร มันคือการฟอร์มทีมและสร้างทีม การทำงานร่วมกันของนักบิดสองคนนี้ จะสร้างจุดเริ่มต้นและสมดุลให้กับทีมในปีต่อๆไป นี่ก็เป็นคำกล่าวของดานี่เปโดรซ่านะครับ ผมได้หยิบยกเอามาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันว่า ดานี่เปโดรซ่านั้นคิดเห็นยังไงกับเรื่องพวกนี้ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ